ว่าเราขอบคุณตัวเองที่ตัวเองมาเติมความรู้อย่างน้อยเอาความรู้นี้ไปป้องกันตัวเอง แล้วต่อไปเราก็จะได้ดูแลคนใกล้ตัวเราไม่ให้เกิดโรคเบาหวาน แล้วก็คนที่ใกล้ตัวของเราไม่ให้เกิดเบาหวานขึ้นตา หรือบางคนกำลังเป็นโรคเบาหวานขึ้นตาอยู่ ก็ต้องขอบคุณเหมือนกัน ที่ยังเหลือตาอีกข้างอยู่ หรือไม่เราก็จะบอกว่าเอ้ยตาอีกข้างนึงฉันเห็นไหมขอบคุณนะที่ยังเธอยังมองเห็นอยู่ ขอบคุณร่างกายที่พาฉันเดิน ฉันเหิน ฉันทำงาน everything ได้หมดเลย เธอนี่มันสุดยอดมากๆเลย พูดในสิ่งดีๆให้กับตัวเอง โอเคไหม เราทำเพื่อใคร เราทำเพื่อตัวตัวเอง บางทีข่าว เราก็พักบ้างก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง เรื่องของคนอื่น ตอนนี้ก่อนนอนให้มันรู้เรื่องของตัวเอง วันนี้ฉันมีเรื่องอะไรหม่นหมองจิตใจบ้าง ฉันมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจบ้าง เอาออกไปได้ไหม ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอต้องพักแล้วนะ พักนะ แล้ว